ก็เพื่อนว่างพอดีก็เลยชวนมา stream นิดนึงนะคะ ไม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดีไหม เมื่อกี้ค่ะ ใครมันไม่ใช่เพื่อนเราค่ะ <laughs>
เชอ นี่คือวิธีการพูดแบบเพื่อนสนิทแล้วฮะ
ขอ up level แม็กซิมไม่ได้อีกจ้ะ เราขอออกไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
อืม
เราจะออกไปเปลี่ยนชุดนะคะ เผื่อใคร
เอา
นะ
หัวใจฉันไป ยัง
โอเค
มี
อ่ะ โอเค เริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาปั๊มแรงสี่สิบ กันยา ฉันคือรักเธอที่แพ้ เออโอเค
แกเธอจะ stream ถึงไหนอ่ะเธอจะ
เราก็คง stream
ไม่ ไง ตัวอี
ปิดไมค์ใน เนี่ย โอเค ตอนนี้เราปิดไมค์ในเกมนะคะ เพราะว่า จะได้ได้ยินเสียงชัดๆนะจ๊ะ
ไม่ปิดไมค์ในคอเหรอ
ไม่เอาไม่เอา อู้ อุ๊ยยิงว่าวอีกแล้วฉัน ทุกคนอาจจะเห็นว่ารอบนี้เราตั้งใจเล่นนิดนึงนะ เพราะว่า เออ มันเป็นแดงนะคะ
อุ้ยแกดู
เพื่อนไปยืนกลางอย่างนั้น มันจะตายไง
ไอ้เหี้ยปาน ไอ้ปานกำลัง
โอ๊ย โดนลุม ลุมสามเลย
วันนี้ห้ามกินอะไรสะพานสามนะคะประกาศ
อุ้ยแก
ปิดโควิดปิดถึงวันที่ยี่สิบแปด
ใคร ใครติด
ตลาดสะพานสามทั้งตลาดปิดหมด
ใครติด ทำไม ใคร
ร้านขายผัก
ใช่ใครใครติดโควิด
เมื่อกี้ให้พี่อ่อนไปซื้อเกี๊ยวอบจ้า
โอเค มา
ตลาดสะพานสามแถวบ้านเราเป็นคนติดโควิดอีก
อุ้ย จริงดิ
อีเราก็ติดอีเราก็ติดโควิดโกเราก็ติดโควิด ติดเลยสาม
เดี๋ยวจะบอกว่าเผื่อมีคนถามนะคะ ว่าเรา stream ทุกวันไหน เรา stream ทุกๆวันเลยนะ
แกเราว่าปีหน้าฉันไม่อยู่แล้วแน่เลยอ่ะ
stream ทำไมอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าปีหน้าฉันน่าจะไม่อยู่แล้วอะ
ไม่อยู่ยังไงไม่ได้
คือแบบคนติดโควิดโคตรเยอะอะฉันว่าฉันจะรอดไหมเนี่ย โอเคไฮเพื่อน ฉันจะรอดไหมวะ มีคนติดโควิดแถวบ้านเราโคตรเยอะ
ไม่ได้ก็ปิดไมค์ดิก็จะให้คนอื่นรู้ได้ไหมฮะ
แต่ว่า โกพวกอีอะไรแบบเนี้ยขอโทษทีพวกโกพวกอีอะไรแบบเนี้ย โกพวกอีอะไรแบบเนี้ยไม่เออไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเราเขาเป็นญาติ
เออ ไม่ได้แกลืมว่าเรา stream อยู่
โอ้ขอโทษค่ะ
นั่นแหละค่ะความเดือของเพื่อนเรา
ธีมที่เหมือนกับไลน์ปะ
ใช่ค่ะ stream ที่เหมือนกับไลฟ์เข้าไปดูในช่องเลยค่ะเนี่ยสดเนี่ยค่ะ
เหรอ
มีเพราะว่าหลังจากเรา stream เสร็จเนี่ยมันจะมีคนดู มันไม่ได้ดูไลฟ์สดจริงๆหรอก แต่ถ้าหลังจากที่เรา stream เสร็จเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาดูไง
เอ้ยฉันดูเทียร่าดีกว่าฉันดูเทียร่าใน stream ดีกว่า
เมื่อกี้เราก็เพิ่งไอ้นี่ไง stream ไปครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้
ไม่ได้แล้วหนูห้ามแย่ง
อ้าว
ไหนนี่ไงล่ะเข้าไปดูซิ
จะเข้าไปดูไลฟ์ที่มีตัวเองทำไมงง โอเคเรารู้สึกว่าเราติดใจฟาร์มาร์ทอะ ถ้าเล่นจริงๆมันก็เล่นได้นะคะทุกคนฟาร์มาร์ทอะ ได้ระเบิดมาด้วย
นี่ไงเราดูเราดูเธออยู่เนี่ย
ไลฟ์เราจะ delay นิดนึง
เนี่ยเราดูอยู่เนี่ย
ทุกคนค่ะใครอยากเล่นกับเรานะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะสร้างห้องเล่นด้วยนะ
สุพรรณ เธอว่าเธอเน็ตหลุดเหรอโอ้ยไม่ฉันเน็ตหลุดโอ้ไม่ฉันเน็ตหลุด
ทุกคนค่ะเราเน็ตสิบสาม
เทียร่าเน็ตหลุด
แต่มันบอกว่าเราเน็ตหลุด ฮัลโหลเน็ตชั้นสิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบห้า มันเน็ตหลุดได้ไงวะยังไม่ถึงหลักร้อยเลยด้วยซ้ำ
ฉันน่ะเน็ตหลุด
นี่แหละค่ะความลุมซ้ำศพของพวกเรา
โอ้ย โอ้ย
เพื่อนมันอยู่ไหนอะเราไม่เห็นอะเพื่อนยิงทิปเหรอ อ่า
stream เทียร่า เทียร่าทำไมเราแบบเรากรีดการ์ดการ stream
เอ้ยทุกคน เพื่อนเราทำไมมันไม่เล่นวะ เสร็จแล้วไปปั๊มแรงใหญ่กันไหม
ตอนนี้ฉันดู stream แกอยู่ฉันบอก
ไปปั๊มแรงใหญ่กันดีไหม
เฮ้ยเราเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ปะ
ไม่อย่า ชวิบ จึ๊บนั่นนี่
อุ้ย
โอ้ยโดนยิงมาจากไหนอะ
บ้านเอลฝั่งตรงข้าม
เห็นแล้ว โอ้ยจะให้ฉันเหยียบหัวทำไมเนี่ย
ฝีมือพวกเราสองคนก็ไม่สู้กันตอนนะจ๊ะเราเล่นเราเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงมาจากไหนวะเนี่ย
บ้านแอลเจ็บบ้านแอล